ที่หลังเราบ่ต้องมาขายของบ้านนี้อีกเด้อ เบิ่งเนี่ย สกปรกก็สกปรกเหม็นก็เหม็นมีแต่กินโคลนสาบควาย เฮ้ยไป หนีเลยบ่ต้องมาขายบ้านนี้อีก
แม่
ปอน ไม่อย่างนี่พามันเข้ามาอย่างในบ้าน
ฟ้าเป็นลมอ่ะแม่ ก็เลยว่าสิพามาหาข้าวกิน
กินข้าวเงินเฮานี่นะ มันเปลืองเด้อคิดสิมาหากินข้าวฟรีละติอีมิจฉาชีพเอ้ย
ปอน
อ๋อฟ้า
พอดีว่ามื้อเช้าเนี่ยเราไปงมหอยขมมา ว่าสิเอาไปขาย ปอนสนใจเอาไปแกงกินบ่
แล้วฟ้าขายเท่าใดอ่ะ
เบิดเนี่ยห้าสิบบาทหนึ่ง
โอ้ห้าสิบบาทนึงติหอยบักหลายเลยฟ้าคือขายถูกแท้
เอาไปโลด ฟ้าก็แค่อยากได้เงินเอาไปซื้อข้าวสารกิน แค่เนี้ยฟ้าก็ดีใจแล้ว
เว้าอีหยังกันน่ะ อีฟ้ามึงมาหยังนี่
เอ่อ ฟ้ามาขายหอยครับแม่ นี่เบิ่งห้าสิบบาทได้บักหลายเลยแม่
หี สกปรก จะไปซื้อลูก ภาษาหอยขมซื่อๆบ้านเฮาออกรวย ข้าอยากอะไปซื้อหอยแครงหอยแมงภู่มากินดีกว่า
แต่ ปอนอยากอุดหนุนฟ้าแม่ เนี่ยห้าสิบบาทถึกๆนึงแม่
อี เอาขึ้นมาไป เอาเอาของมือขึ้นไป ที่หลังเราบ่ต้องมาขายของบ้านนี้อีกเด้อ เบิ่งเนี่ย สกปรกก็สกปรกเหม็นก็เหม็นมีแต่กินโคลนสาบควาย เฮ้ยไป หนีเลยบ่ต้องมาขายบ้านนี้อีก
แม่
ไปลูกเข้าบ้านเฮาดีกว่า แม่บอกว่าอย่าไปยุ่งกับมัน นาง อย่าเข้าไปใกล้มันอีกเดี๋ยวมันสิมายืมเงิน
แม่ ฟ้าบ่ได้เป็นแบบนั้นหรอก ฟ้าตั้งใจทำมาหากินจะตาย
คันมันหูจักทำมาหากินน่ะมันบ่จนอยู่แบบนั้นดอกมีแต่สิหาหอยมาขายเนี่ยยามใดมันสิรวย แม่บอกว่าอย่าไปยุ่งก็บ่ต้องยุ่งเข้าใจบ่
แม่ แต่ฟ้าเป็นเพื่อนบ้านเฮาเดะ แม่สิบ่มีน้ำใจแหน่ติ
แม่เป็นหยังบอกคือบ่ฟังแท้ แม่บอกว่าจังใดก็จังสั่นล่ะอย่ามาเถียง
ไทเรือนนี่เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะจ้า
เอ้า บิม
แม่แต๋วหวัดดีจ้า พอดีว่ามีของฝากมาฝากจ้ะ
ขอบใจหลายลูกสมัยหูจักความคักเนาะเป็นตาฮักว่าแต่มันยาอีหยังอะลูกนี่
อ๋อ อันนี้เป็นยากษัยเส้นตรามังกรดำจ้ะแม่ บีมน่ะเห็นแม่จ่มว่าปวดแข้งปวดขา บีมก็เลยซื้อมาฝาก แม่รู้บ่ว่ายาตัวเนี้ยดีบักคักเลยเดะ มันช่วยแก้อาการปวดหลังปวดแอวปวดแข้งปวดขาปวดนำเส้นนำเอ็น ยาตัวเนี้ยกินบ่โดนก็เซาแล้ว พ่อบีมก็กินคือกัน แต่ก่อนอะนะเลาก็มีอาการปวดหลังปวดแอว แต่ว่าตอนเนี้ยอาการน่ะหายขาดไปเลยจ้ะแม่
พอดีเลย แม่กำลังปวดหลังอยู่เนี่ย ว่าแต่มันปลอดภัยบ่ล่ะลูกยานี่
อ๋อ ปลอดภัยจ้าแม่ มีการจดรับรองทะเบียนยาเรียบร้อยแล้ว แถมยาตัวเนี้ยเป็นสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อม แม่บ่ต้องห่วงเด้อจ้า
จ้า
เอ่อ แล้วปอนสบายดีบ่ ตั้งแต่เรียนจบไปอะบ่ได้พ้อหน้ากันเลย
<laughs> เราสำบายดี
อืมว่าแต่ได้ยินข่าวว่าเรียนจบปริญญาแล้ว ได้เฮ็ดงานหยังล่ะลูก
อ๋อ บีมเป็นหมอจ้ะแม่ เฮ็ดงานอยู่โรงบาลในจังหวัดเรานี่ล่ะจ้ะ
ป๊าดเก่งคักเนาะได้เป็นถึงหมอเลยติลูก
คันซั้นบีมขอตัวกลับก่อนเด้อจ้ะแม่ บีมแค่แวะมาทักทายซื่อซื่อ
จ้าขอบใจอีกเทื่อนึงเด้อลูกเด้อจ้าปอนบิมมันงามขึ้นหลายเนาะ
อืม <laughs> ครับแม่
ฐานะก็ดีการงานก็ดีแถมหน้าตายังดีอีกต่างหากแม่ว่าปอนคือบ่ลองจีบเบิ่งแหน่เบิ่งทรงแล้วบิมมันก็เป็นตามีใจให้บักหลาอยู่เด้เบิ่งจากสายตาแล้วน่ะ
แม่ บีมอะคงบ่มักปอนดอก
ว่าแต่เพื่อนบ้านเฮาสองฝั่งเนี่ยก็แตกต่างกันคักเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็เพียบพร้อมทุกอย่างอีกฝั่งหนึ่งก็บ่มีหยังจักอย่าง
แม่ แม่หมายถึงฟ้าบ่ แม่อย่าเปรียบเทียบแบบนั้นเลย ฟ้าต้นทุนชีวิตบ่ได้ดีคือจั่งบีมเดะแม่ บีมอะเกิดมาก็สุขสำบาย มีพ่อแม่คอยซัปพอร์ต ฟ้าเกิดมาด้วยตัวผู้เดียว ลำบาก มันก็เลยต่างกันชีวิตน่ะ
กะซอยบ่ได้ชาติก่อนเนี่ยสงสัยเฮ็ดบาปไว้หลายชาตินี้เลยเกิดมาจนพวกคนจนเนี่ยสั้นแม่สร้างคักหายืมแต่เงินคนถ้าเป็นไปได้นะแม่บ่อยากให้เขาไปใกล้พวกมันเลย
ครับแม่ เอ้าฟ้า ฟ้า เฮ้ย เป็นหยังไรบ่นี่
เราเป็นสิวูบอะ
โตบ่ได้กินข้าวแม่นบ่นี่
อืม
หืมอีฝ่าทำเป็นซ้ำอ่อยใช้ปอนดูแลอีต่อแหลเอ้ยเฮ็ดหยังกันน่ะ
ฟ้าเป็นลมอะ สงสัยสิบ่ได้กินข้าว ให้มาเฮ็ดงานตากแดดอีกก็เลยวูบอะ
ซ้ำอ่อย มันอาจจะอยากแค่เรียกร้องความสนใจให้ปอนสนใจมันก็แค่นั้นก็ได้
บ่เลยเดะ เราบ่เคยคิดอิหยังแบบนั้นเลย
แม่น ฟ้าบ่เฮ็ดอิหยังไร้สาระแบบนั้นดอก ป่ะฟ้าลุกขึ้นก่อน ไปไปเรือนเราก่อน เดี๋ยวเราสิหาข้าวให้กินป่ะ
ปอน
นั่งนี่ก่อนเด้อ
ปอนไม่อย่างนี่พามันเข้ามาอย่างในบ้าน
ฟ้าเป็นลมอะแม่ ก็เลยว่าสิพามาหาข้าวกิน
กินข้าวเงินเฮานี่นะ มันเปลืองเด้อ คิดสิมาหากินข้าวฟรีละติอีมิจฉาชีพเอ้ย
แม่คือว่าแบบนั้น
แม่นอย่างที่แม่แต๋วเว้านั่นล่ะ เพราะคนแบบเนี่ยมันแสดงละครตบตาเก่งคือสิตาย
บ่เลยเดะ ฟ้าบ่เคยมีความคิดอิหยังแบบนั้นเลย ฟ้าเฮ็ดให้ทุกคนบ่สบายใจอะ ฟ้ากลับก็ได้ ถึงฟ้าสิจนน่ะ แต่ฟ้าก็บ่เคยขอไผกินเดะ ฟ้ามีศักดิ์ศรีพอ
เออก็สั่นก็กลับไปเลย กลับไป
แม่ ฟ้าบ่สำบายอยู่เด้นี่ แม่คือใจดำคักแท้ฮะ
ปอน มึงมาหอยแม่แบบนี้ได้จังได
ปอน แบบนี้หมายความว่าปอนกำลังเข่าขางมันอยู่แม่นบ่
แม่บีม ฟังดีๆเด้อ โดยเฉพาะโตบีม ถ้าโตสิเรียนจบมาสูง แล้วคิดได้ส่ำนี่เฮาโตอย่าเรียนเลยดีกว่า ถึงโตสิเป็นหมอ แต่บ่สามารถสร้างประโยชน์ให้ไผได้เฮามันก็คงบ่มีคุณค่าหยังดอกบีม แม่ก็อีกคน อายุก็ปูนนี้แล้วแม่ แม่ควรปล่อยวางได้แล้วฟ้าเคยเฮ็ดหยังให้แม่บ่ แม่เศร้าอคติกับฟ้าได้แล้ว แค่ฟ้าเกิดมาจนน่ะ มันผิดปานนั้นเลยติแม่ การมีน้ำใจให้เพื่อนมนุษย์น่ะแม่ มันบ่ต้องมีประโยชน์แอบแฝงดอก และปอนก็เต็มใจซอยฟ้าบ่ได้คิดหยังเกินเลยไปกว่านั้นเลย ถ้าสมมุติว่าปอนต้องเลือกระหว่างบีมกับฟ้านะ ปอนคงต้องเลือกฟ้า เพราะฟ้าบ่เคยคิดลบอีหยังกับไผเลย จำไว้
ปอน ปอนคือว่าวคากแท้
ปะฟ้าเฮาไปในครัวกันดีกว่าแล้วเสียข้าวให้กินปะคงบ่มีไผมาห้ามเฮาได้ดอกปะ
ย่อมือน้อมขึ้นใส่หู แล้วว่าสาธุเด้อฟ้าดิน คันว่าชาติก่อนผู้ข้าได้เฮ็ด ผิดต่อลูกเมียผู้ใด ให้อโหสิกรรมพอแล้วต่อกัน ได้บ่ถือว่าลูกขอ เพราะหัวใจเจ้าของที่ผ่านมาจนฮอดมื้อนี้ สิฮักไผก็มีแต่น้ำตา